สุปพยัญชนะสัมปันนัง
พยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชนานัง
อุทกังวรัง
พุทธังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
สงสารอยู่ คือโภชนาอาหารในส่วนที่ถือได้ อิมานิมยังพันเต
มานิมยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สุจิรันตานิ
สุจิรันตานิ
อุสุอันโต
อุสุอันโต
โภชนามัชเช
โภชนามัชเช
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สุจิรันตานิ
สุจิรันตานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งข้าวจี
พร้อมทั้งข้าวจี่
่ และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
และข้าวจี่
และข้าวจี
พร้อม่บริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อ้มบริวารทั้งหลายเหล่านี
ขอ้งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วย
และญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าด้วย
ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ อนุโมทามิ เอาขึ้นด้านบนเลยครับ ขันโตกเวลาเราถวายกันขยับเข้าไปอีก ขยับขันโตกไป จากนั้นพี่น้องก็จะมีน้ำมาจากบ้าน ถวายน้ำ เป็นน้ำทิพย์ ในปัจจุบันบ่ได้ไปตัก บ่ได้ไปตักอยู่สร้างบ่ได้ไปหาบ่ได้ไปเข็น ถือว่าน้ำทิพย์ในยุคนี้ สมัยก่อน คนเนี่ยที่เราตายไปเราขึ้นนะ เราเราไป น้ำย่ายแต่หน่อยก็บ่ได้ถวายน้ำจ้าเถื่อ เวลาตาย